โอ้ยมันแฟดหลบได้ไหมอะ <laughs> เราไม่รู้เลย โอเค
ว้ายตีว่าวดีนายเจอพิกเกอร์โยกด้วย
อ่ะ
อ้าว
แก้แค้นได้ละ
อ๋อ
อ่ะ
อ้าวฮะ
อ๋อโทษนะมันตัดเลือดนะ อ๋อเขารู้แล้วเขาโดนอะไร
โอ
อ้าวเขาจะโดนเตะเหรอ
้มันโลฮิตหมดแล้วคนนี้เก่งจัด
เขาโดนเตะจริงด้วย
มันบางมาก ไม่ประเด็นคือแบบ ประเด็นคือตะกี้ ตอนแรกเขาก็สบายใจเขาอยู่ข้างหลังอ๋อทะเลแหวก
ใช่ไหมอย่างนั้นเลยตอนเขาสู้กับ
ทะเลแหวก
ถึง
จู่ๆ hitbox ก็ผอมกันทุกคน
ทำไมวะเนี่ย
<laughs> เออจู่ๆคนหน้าก็ผอม มีเขาอ้วนอยู่คนเดียว
โอ้ยมึงรอดไปนะ
จริงเลย เออ stat ไม่ดีแต่ยังได้สีทอง เพราะอะไรเขาน่าจะทำ damage ไปเยอะอยู่ โอ้ไม่ได้
เยอะดิยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
เออ ตีป้อมเยอะนิดนึง
ฮิตฟอร์มันจะขาดแล้วไอ้เท็ดดี้
อืม อย่างน้อยกว่าเก้าทุกอย่าง
ฮัลโหล เองมาโดนเหมือนกันไหมล่ะ มาโดนเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่อ่ะ ไม่เอาอ่ะโดนไปตอนนั้นก็พอละรอบเดียวพอละ อืม
จะฟีดเลนเล่นกับไลลาแบบตึงๆโดนโดนสามคน
แม่ง
<laughs> วิ่งเข้ามาใส่หน้า
รถฐานฟีดเลนไงปกติวะ
จริงเลยโทษฐานพี่เลนคนแบบนี้มันต้องโดน
เขาก็เดาไปแล้วล่ะเพราะว่าแบบแม่งไอ้พวกนั้นชอบเดินไปเดินมา
อุตส่าห์มูลี่จนต้นจนต้นเกมอ่ะเขาเชื่อเลยว่าไลลาคีปหลักหน่วยอ่ะ
คน คนแบบนี้มันต้องโดนเนี่ย โดนคนบูลลี่เลนแบบนี้มันต้องโดน
จริง
ไลลาคีปหลักหน่วย ไลลามันเล่นไม่เป็นจริงๆมันก็มีวิธี trade กับเลดลี่อยู่มันไม่ trade
เออ
กลัวอะไรก็แค่ skill หนึ่งให้โดนแล้วก็ยิงไปเรื่อย
เออ เพราะว่าเลดลี่มันก็ไม่ได้หายตัวว่ามันแค่พรางตัวมองเห็นอยู่ก็ยิง skill ให้โดนก็จบแหละ
มันอยู่ในพุ่มมาดิ
แหมทำเป็นพูดทำได้หรือเปล่า
ๆก็
ทำได้
ง่ายอยู่มั้ง
ไลลาเล่นไม่ยากหรอก เลดลี่เล่นยากกว่าอีก
เฮ้ย งั้นนี่เอาเลยเดี๋ยวเขาเอา
หมายถึงเลดลี่อะเล่นให้ late game ชนะยากกว่าอีก
แต่ลายลาเลนเกมมันเก่งกว่าดิ
ยังไง ไลลา late game ออกของนิดหน่อยก็คือยิงยิง
มีคนหลงตีไง
เออแค่ยิงโง่ๆอ่ะ
ยิงตัวล้วงทีสองทีก็ตายแล้วแต่เลดลี่คือถ้านัดแรกไม่ตายปุ๊บนัดสองนัดสามเบาละ
Annie ปีศาจ
คือต้อง burst ให้ตายถ้า burst ไม่ตายก็คือ ยิงต่อก็เบาละคือสมมติ
งานหนึ่งควรได้ครึ่งหลอดเป็นอย่างน้อย
คือนัดแรกจาก passive และ Q Q Q ยิงอ่ะถ้าไม่ตายอ่ะถ้าสองเออถ้า combo นี้ไม่ตายอ่ะก็คือจบละไม่ไม่มีทางละ พอที่เหลือจะไม่มี damage ละต้องรอ skill รี แต่แน่นอนว่านักฆ่าฆ่าเราก่อนที่ skill จะ reset
ถ้าเตะ skill สองมันนับปะ passive มันขึ้น
ไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันไม่ไม่แรงเท่ากด skill แรก เพราะเหมือน skill แรกมันเสริม damage ด้วยมั้ย ทั้งที่ก็ออกของคล้ายๆแบบสมมุติออกของเหมือน
อุ้ย
ไลลาเลยนะแต่ยิงธรรมดาเบากว่า
ฝั่งแม่งไม่กดเลยสักคนเลยเหรอ
กลัวเห็น
ฝั่งบอกตีเชื่อนี่แล้วจำได้เลยอีงูอีนก อีอีอีงูอีนกเนี่ยไม่เล่น <laughs> โดนบูลลี่มาก่อนหรือเปล่า
งูอีนกยูงอีนกฮูกเนี่ย
อุ้ยสเปลวีฟ
โดนพลัง
ซูแฟนโอ้ยดีหมดเลยวะ
ก๋วยเตี๋ยว แต่เรา ที่เราใครเป็นโปโปนะไม่ใช่ใครเป็นอโปนะ
ฮะ
แต่เป็นโปโป
ไอโปไง
เขาเคยได้
รูปรูปหน้า หน้าแพนด้า
เออก็โปรแหละ
หรือว่าเกลือวะ
โอ้โห
เพราะเกลือก็บอกอยากเป็นอโปเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวไม่มาเลย จะไป support
คนที่ถือไม้เท้านี้เป็นเกย์
โอ้ยทำไมมี
ไปต่อ
โอ้ย มีมิเลนสองคนเนี่ย
เอ๊ะ เอิ่ม
เดี๋ยวเขา top lane เดี๋ยวเขาเออ
ไม่มันขาดป่าไง
อ๋อ
โอ้ยเอ้ยไอ้หมอนี่ก็มีไม้เท้าเหมือนกัน
เขาดูว่าซันจะแบบ
คนที่ถือไม้เท้านี่เป็นเกย์ โคตรมีม
คนที่ถือไปเท้านี้เป็นเกย์
เกือบละเกือบละ
อืมถอยมาทำไม
คือตะเกียกำลังจะแบบโอ้ยเปลี่ยน skin ดีกว่าแต่มาดูเวลาอ้าวอ๋อยังไม่ได้เปลี่ยน rune เปลี่ยน rune ก่อนละกัน skin นี่ละ
โอ้ยมันก็มีฮาร์รี่เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ฮาร์รี่ดิฟไงเรามี skin
คิวฮารี่ดิฟไง เออเรามี
อืม
เม็ดเม็ดทองด้วย
คนที่มันไม่ฮิตก็ทำใจนะ
โอ้ย
ฮารี่เรามีเม็ดทองด้วยฮารี่เขาไม่มี
จริงเลย
นี่อ่ะเดี๋ยวนี้คนเล่นแต่ไลลากันเหรอจริงเหรอ
มันโกงหรือเปล่า
แบบว่า เออมันอาจจะเก่งก็ได้
นี่หยิบเลนลี่มาอีกรอบดีกว่ามาตบไลลา
ไม่ชอบวาเลียกับอารอนเลย ไม่ชอบแองเจล่าด้วย
เองเจล่า
ยังเจอล่า mid lane หรือเปล่า
เราวาเลียวาเลียสปอร์ต
มาเรียโรมมาเรียโรม
เล่นได้นะวอเรียลงผมเคยเล่นอยู่
ไม่ไม่
แรง
วาเลียโลมอย่างดี
ไม่ วาเรียอี
อ๋อแต่ให้
เอ็ก พีอาร์ วาเรีย อี เอ็ก พี อาร์ลอดโรม อืม
อ๋อเองเจล่ากลาง
อืม
เจล่าป่า
โอ้ยแย่แล้วไอ้
เออป่าแต่ไม่เอาสมัยมา
อากาลี
ฮารี่ฮารี่โรมอ๋อไม่
ทำโดดไปไหนนะ
อ๋อ
ผมโดดไปหาอากาลีตัว
ฮารี่โรมเอาสมัยมาช่วยป่าไง
โอ้มันฆ่าอาลีไปแล้ว โอ้ยเจ็บสัตว์
แนนเขาถืออาวุธเหมือนเป็นซุนหงอคงเลยดูดิ
เอ็งสนใจเจอซุนหงอคงปะล่ะ
เลนบนอะ
My fans are the reason I sing.
ซุนหงอคง
แอน
ป้อมดูดป้อมดูดป้อมดูดนิดหน่อย
เออ
เออ
ไปช่วย
เขาได้ไง มันสมัยพลาดนะ
อือหือ มันเรียกมันเรียกมันเรียกเมียมาแล้วอีนั่นอ่ะ เออสวยอ่ะ
อ่ะ
อ้าวเขายิงคลิปอยู่
ใช่เขาเขาวางเขาวางพื้นแล้วเลือดมันเหลือนิดหน่อยเขากะจะ ตีคีบให้มันเด้งโดนแต่ว่ามันไม่โดน
เออเป็นไปตามแผน
จริงมันเป็นไปตามแผน
เป็นไปดั่งกลอุบาย
มันจะมาลาดของเขาไหมเนี่ย
แป๊บ
อืมลาดจริง
อ๋อ
แล้วเขาอาจจะเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า
Hear my song and dance in the moonlight.
โอ้ย มารีไม่ตาย
โอ้ย ฮารี่ได้คิว
เขาต้องไปเอาเต่า
โอ้โห
มันมีวาปะดิ
ใครไม่
มีเป็นเลบัง
เดี๋ยวนี้ยังมีคนออกคาถาม่วงกัน ผี
งั้นรีบๆเคลียร์ดิ กูจะไปแล้ว
มีคนนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
My rainy days.
เขาก็นึกว่า นั่นเป็นเองมาตลอด
หืม
ใครอะ
อีเลนกลาง
อ๋อไม่นั่นไม่ใช่เขา
ช่วยเขาด้วย
Hear my song and dance in the moonlight.
เขาวิ่งอยู่
ขึ้นไป เอามึงก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ยมันลาดเขามันร้ายที่สุดได้เขาจะกลับบ้าน
เออเจอเจอเขากำลังจะตายเขากำลังจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยอ๋อเขาเดินมารับคิว
ไปเอาเลือดมาบูลลี่มัน
มันขึ้นบนอ่ะบอกเพื่อนไงดี
มันขึ้นบนนะเพื่อนระวัง
เอ้าเจอคนนี้เหรอ ดูถูกชิบเป่งละ
นี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังนะเพื่อน
เออ ช่วยได้เยอะเลย เปิดไมค์ล็อกเลยเนี่ย
เขาก็เปิดไมค์อยู่นะ
เลย
เนี่ยเขาคุยกับพวกเอเขาก็ต้องเปิดไมค์
เออเปิดไมค์ใน Discord
มันมาดิสคอร์ด
คน
เฮ้ยเขาได้กินคลิปเลนกลางเต็มๆเลยกินเต็มเวอร์อร่อยเวอร์
อร่อยเลย
คือเอา position ไง เป็นไงล่ะมึงรู้สึกยังไงโดน position อ่ะ
อีไลลาเงินเท่าไหร่ละ โอ้ยมันตามมันตามเขาพันเดียวเองเขาอยากให้มันตามเขาเยอะกว่านี้ทำไงดี
กดแม่งอีกสักตัว
กดมันอีก
มันดูไม่กล้าเข้ามาในเขตเขาด้วยซ้ำอะ
โอ้ยเขาก็ได้กินคีดเล็มกลางเต็มเหมือนกัน
สวย กินเต็มเวอร์
โอ้ยเขายิงคีเขายิงป้อมไม่ได้มันมีอีนั่นมาบังมาหลบอยู่ข้างหลังแล้วมันกลายเป็นตีอันนี้อ่ะ เออได้อยู่
นัดฮารี่ กลาง
ฮาริควิน ก็คือให้เขาไปอุ้ยไปฟาร์มทองกลาง อร่อยอร่อย
เพื่อนแม่งย้ายไปอยู่บนแล้ว
เขาลืมตีตัวน้อยมาตลอด
ปั๊บไม่เกิด
ไอ้
สวัสดีคลิปเลนกลางเพื่อนเพื่อน
อุ้ย
โอ
กินเต็ม้
มันมันตีไปแล้ว
แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนอยู่บน
พี ที เอ อันหนึ่งน่าตัวอะไรออกอ่ะ
คนที่ควรจะอยู่เลนกลางเอาไปไหน
ตายน่าจะตายนะไม่ตายโอ้โห โอ้โห
ไม่ได้
แต่มันกลับบ้านไปแล้ว
อ้าว เขาไม่มีเพิงวอดอ่ะ
มัน ไม่มีเหมือนกัน
เออ
ใช่มันโอ้
ก็ยังคนเดียวไหว
มันมันเคลียร์คีปไว
หน้าเอาไททานิกยิง
ไหว
อ่ะ
ลืมลืม
ไหวแต่เขาจะไปลาด
เอาไปช่วยก้าวก็ได้
เดี๋ยว มันไม่ตายอ่ะดิ
เขามีสมัย
แย่มากก้าวเองสมัยลาดเขา
มังกรปะ
จริงเลย
My fans are the reason I sing.
อาร์ตไลลา
เขาเห็นแต่ว่า เขาก็
ไม่ทัน
เขากระตุกจัง
คอมไม่ดี ไม่มือถือไม่ดี
ซื้อใหม่นะ ซี เอส อี รุ่นสองพันยี่สิบ มีปุ่มโฮมาให้
เอาไว้ทำไมอ่ะคืออยากได้ทองแต่ไม่มีละ
Hear my
อะไรของมึง
dance in the moonlight.
เขาไม่ได้แอคทีฟ
Days long behind me.
เพราะเขากระตุกอยู่ตอนพวกเองตี
โอ้ยคอม
<laughs> ตอนพวกเองตีเขากระตุกอยู่
สิบตัวหมดคิวแล้วป่ะเนี่ย
เขาไปเอาคีฟเลนล่างก็ได้วะ
คือเราจะกลายเป็นนาน่าเลนบน
And dance in the moonlight.
นาน่าเลบอย
นาน่าเลนบน
โดยสม
ในหน้าที่คุณเคย
และมอสโคฟ ฮะ
ติดเขา
เฮ้ยขึ้นเหมือนกันปะมันขึ้นให้บูทอะไรไม่รู้อะ
โอ้ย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 อยู่ในพุ่มแอนมันอยู่ในพุ่ม อาร์ตมันอยู่พุ่มหน้าเขา นั่น
แล้วเขาจะทำเนียน
อ้าว
อ้าว มันไม่เห็นมาเลย
อะไรอะมันหนีแล้ว
เขาล่อซื้อขนาดนี้ละ
เขาบัมบูปะ
วาเรียมันเคลียร์คีปไว้อะคืออยากตีป้อมอะ
อืมได้แป๊บหนึ่งรอเขาอีกสิบวิ
อาร์ตผักไหมอ๋อ ไม่มีผักหรอ
มีแต่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น โอ้เขาจะตีตีตีป้อมได้คนตีคนได้ป้อมอีกละ
<coughs>
ใช้ skill เอออาลีตาย Akali
ยืน
Akali ตายโอเค
ยืนยืนซ้อน ตานี้แม่ง
เสร็จกู position เรียบร้อ
เอาศัตรูยอมแพ้แล้ว
เอ๊ะ
ย
โอ้ยดิฟ
โอ้ ที่หนึ่ง